Enter to Bluetooth. Bluetooth connected.
Bluetooth connected.
เตรียมทำงานจากทุกคน ลูกค้าแน่นเอียดทุกวันเลยค่ะ พี่นนท์ทำงาน วันละสี่ห้าชั่วโมงค่ะ ก็รับประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าทำได้เนาะ นนท์ก็จะมาเตรียม เตรียมที่ให้ลูกค้าได้นอนนวด อันนี้ก็จะปูไว้เผื่อบางคนนะ มีกลิ่นตัวเนาะ ตรงช่วงหลังช่วงหน้าอกเขาเขาจะมีกลิ่นบางคน พี่นุ่นก็จะ ไอ้นี่ ลองพิเศษผ้าขนหนูสีขาวให้ แล้วก็จะมีผ้าห่มให้ค่ะ ตอนนี้เริ่มอากาศเย็นแล้ว ก็จะเอาผ้าห่มผืนหนาๆให้ ปกติ ถ้าอากาศร้อนพี่นุ่นก็จะใช้ผ้าขนหนูสีเนี่ย ให้ แต่อากาศมันเริ่มเย็นแล้วจ้ะ แล้วก็ ก็จะมีไอ้นี่ให้ค่ะ ปรับอุณหภูมิ เพราะว่าถ้ามันหนาวแล้วมันต้องได้ใช้เครื่อง ได้ใช้เตียงอุ่นนะคะ ให้กับลูกค้า ลูกค้าจะได้ไม่หนาวนะคะ เพราะว่า ส่วนมากคนที่นี่เขาชอบนวดออยล์ แล้วก็ นวดผ่อนคลายอะค่ะ นวดแก้อาการก็เยอะ นวดผ่อนคลายก็เยอะค่ะ ก็พี่นุ่นก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันมาจัดเตียง ดูความเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ มาเปิด เสียงเปิดเพลงให้ลูกค้าจะได้ มีเพลงฟังเพราะๆเนาะผ่อนคลายไปด้วย ก็จะเป็นชีวิตประจำวันของพี่นุ่น พี่นุ่นก็จะทำอย่างนี้ ทุกๆวันเลยค่ะ ลูกค้าก็เยอะค่ะ วันละสี่ห้าชั่วโมง ก็จะรับประมาณนี้ค่ะ คือจะไม่ ไม่รับเยอะ คือ เอาวันละสี่ถึงห้าชั่วโมงค่ะ จะทำตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะ วันเสาร์พี่นุ่นจะรับ อ่า แค่สองคนค่ะ เพราะว่า อยากให้อ่า เวลากับครอบครัวด้วยค่ะ ไม่อยากทำงาน ตลอดวันอาทิตย์ เพราะพี่นุ่นวันอาทิตย์ก็ต้องมีอะไรทำหลายอย่าง เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆดูค่ะว่าพี่นุ่น อยู่ที่บ้านค่ะ ทำงานอยู่ที่บ้าน ก็จะสะดวกหน่อย วันนี้อากาศก็เย็นๆนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ยังไม่หนาวหรอก แต่มันก็เย็นๆ เดี๋ยวก็ อันนี้ไว้ก่อน จัดความเรียบร้อยไป ห้องนวดพี่นุ่นก็อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนตัว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ เข้ามากดติดตามให้กับพี่นุ่นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ถ้าตอบช้าก็ขออภัยด้วย เพราะพี่นุ่นทำงานค่ะลูกค้าเยอะช่วงนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามา กดติดตามให้กำลังใจพี่นุ่น ขอบคุณจากใจเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ